ในปีค.ศ. 1954 ท่ามกลางแดดร้อนของกิซ่านักโบราณคดีชาวอียิปต์ชื่อคามานเอลมัลลักได้ทำการสำรวจพื้นที่รอบพีระมิดคูฟูในตอนนั้น เขาไม่คาดคิดว่าการค้นพบครั้งนี้จะกลายเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในศตวรรษ ขณะสำรวจหินบริเวณฐานของพีระมิดเขาได้สังเกตเห็นช่องว่างใต้พื้นดินหลังจากการขุดเจาะอย่างระมัดระวัง ทีมงานของเขาก็พบห้องลับที่ปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนา หัวใจของทุกคนเต้นแรงเมื่อพวกเขารู้ว่าใต้พื้นดินนี้อาจซ่อนความลับของฟาโรห์คูฟู เมื่อบานประตูห้องลับถูกเปิดออกทีมงานต่างยืนมองด้วยความตื่นเต้นสิ่งที่พวกเขาเห็นคือกล่องไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในห้องใต้ดิน ช่องห้องลับนี้ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจเพื่อเก็บรักษาวัตถุล้ำค่าบางอย่าง นักโบราณคดีไม่รอช้าพวกเขาตัดสินใจเปิดกล่องไม้เหล่านั้นขึ้นมาและสิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึงกับเรือโบราณของฟาโรห์คูฟูที่ถูกถอดเป็นชิ้นๆและเก็บรักษาไว้อย่างประณีต หลังจากการค้นพบทีมงานโบราณคดีได้ใช้เวลาหลายเดือนในการประกอบเรือที่ถูกถอดเป็นชิ้นๆกลับมาเป็นรูปร่างเดิม ทุกชิ้นส่วนถูกจัดเรียงไว้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับว่ามันถูกเตรียมไว้เพื่อการประกอบในอนาคต เรือค่อยๆถูกประกอบขึ้นใหม่ทีละชิ้นอย่างระมัดระวังจนกระทั่งภาพเรือขนาดมหึมาค่อยๆปรากฏขึ้น เรือยาวกว่า 43 เมตรกลายเป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงทักษะและความเชี่ยวชาญในการสร้างเรือของช่างอียิปต์โบราณ เมื่อการประกอบเรือใกล้เสร็จสิ้นทีมงานก็เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของเรือลำนี้ นักโบราณคดีเชื่อว่าเรือแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการเดินทางธรรมดา แต่เป็นเรือศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการเดินทางของฟาโรห์คูฟูไปยังชีวิตหลังความตาย ในความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณฟาโรห์ที่สิ้นชีวิตแล้วจะต้องเดินทางผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณเพื่อไปยังดินแดนของเทพเจ้า และเรือลำนี้อาจเป็นพาหนะที่พาฟาโรห์เดินทางไปสู่ชีวิตนิรันดร์ แม้จะมีการค้นพบและการประกอบเรือแต่ปริศนาก็ยังคงอยู่ นักโบราณคดีต่างตั้งคำถามถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเรือลำนี้มันเคยถูกใช้จริงในการเดินทางหรือไม่ หรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ของการเดินทางในโลกหลังความตาย หลายคนเชื่อว่าเรือลำนี้ยังซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เห็น และการค้นพบนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมอียิปต์โบราณที่ยังคงมีความลึกลับอยู่ ในช่วงชีวิตของฟาโรห์คูฟูความเชื่อเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งสำคัญ ฟาโรห์จะต้องทำพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในชีวิตหลังความตายซึ่งหนึ่งในพิธีกรรมสำคัญคือการสร้างเรือที่จะพาฟาโรห์ข้ามแม่น้ำแห่งวิญญาณ ฟาโรห์คูฟูเชื่อว่าเรือลำนี้จะนำพาวิญญาณของเขาไปยังโลกแห่งพระเจ้าซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข ในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณเทพเจ้าราเป็นเทพเจ้าสูงสุดและเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ ชาวอียิปต์เชื่อว่าเทพราจะล่องเรือผ่านท้องฟ้าในตอนกลางวันและกลับไปยังโลกแห่งวิญญาณในตอนกลางคืน ฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์จะต้องเดินทางไปยังดินแดนแห่งเทพเจ้าผ่านทางแม่น้ำเช่นเดียวกับเทพรา เรือฟาโรห์คูฟูจึงมีบทบาทสำคัญในการพาวิญญาณของฟาโรห์เดินทางตามรอยของเทพเจ้าราเพื่อไปยังสวรรค์ ในพิธีฝังศพของฟาโรห์คูฟูพีระมิดยิ่งใหญ่ที่กิซ่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักของฟาโรห์ แต่ไม่ใช่แค่พีระมิดเท่านั้นที่มีความสำคัญ เรือที่ถูกฝังอยู่ข้างๆพีระมิดเป็นเครื่องมือสำคัญในการเดินทางของฟาโรห์ไปสู่ชีวิตหลังความตาย เรือถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันและถูกฝังไว้เพื่อใช้เป็นพาหนะสำหรับการข้ามแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ฟาโรห์คูฟูเชื่อมั่นว่าเรือลำนี้จะนำพาเขาไปยังโลกแห่งพระเจ้าได้อย่างปลอดภัย แม่น้ำแห่งวิญญาณเป็นส่วนสำคัญในความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ พวกเขาเชื่อว่าหลังความตายฟาโรห์จะต้องล่องเรือผ่านแม่น้ำนี้เพื่อไปยังชีวิตหลังความตาย การเดินทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย แต่วิญญาณของฟาโรห์จะได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าและสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกประทับไว้บนเรือ เพื่อให้สามารถข้ามแม่น้ำได้อย่างปลอดภัยและบรรลุถึงดินแดนแห่งพระเจ้า เมื่อเรือลำนี้พาวิญญาณของฟาโรห์ข้ามผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณฟาโรห์จะได้รับการต้อนรับเข้าสู่ดินแดนของเทพเจ้าในโลกหลังความตายที่เต็มไปด้วยความสุขนิรันดร์ฟาโรห์จะได้พบกับเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจและอาศัยอยู่ในอาณาจักรที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเดินทางอันยาวนานนี้จะสิ้นสุดลงด้วยความสุขสมบูรณ์ที่รอคอยฟาโรห์อยู่แต่สิ่งที่ทิ้งไว้เบื้องหลังคือปริศนาลึกลับที่ยังคงรอคอยให้มนุษย์ในยุคหลังได้ค้นพบ การสร้างเรือแห่งฟาโรห์คูฟูไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดายวัสดุสำคัญที่สุดสำหรับการสร้างเรือลำนี้คือไม้ซีดาจากเลบานอน ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่ามีพลังพิเศษในการปกป้องวิญญาณของผู้ที่เดินทางผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณ การขนส่งไม้ซีดาจากเลบานอนมายังอียิปต์เป็นภารกิจที่ท้าทายต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการนำเข้าวัสดุจากภูมิภาคที่ห่างไกล ความสำคัญของไม้ซีดาในพิธีกรรมทางศาสนาและการสร้างเรือนี้สะท้อนถึงความเชื่อและศรัทธาในพลังปกป้องที่ชาวอียิปต์โบราณยึดถือ เมื่อวัสดุถูกนำเข้ามาการออกแบบเรือก็เริ่มขึ้นช่างฝีมือในสมัยนั้นมีความเชี่ยวชาญในการสร้างเรือที่ซับซ้อน การประกอบเรือไม่ได้ใช้ตะปูหรือโลหะแต่ใช้เชือกป่านในการเชื่อมชิ้นส่วนเข้าด้วยกันทำให้เรือสามารถทนทานต่อการแล่นในน้ำ การออกแบบเรือไม่เพียงแค่เน้นการใช้งานแต่ยังสะท้อนถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ของการเดินทางในโลกหลังความตายทุกชิ้นส่วนของเรือถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สมบูรณ์แบบ เมื่อการออกแบบเสร็จสิ้นการสร้างเรือจึงเริ่มต้นขึ้นช่างฝีมือของฟาโรห์ทำงานร่วมกันเป็นทีมใหญ่เพื่อให้เรือลำนี้เสร็จสมบูรณ์มีการกล่าวว่าการสร้างเรือศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา พิธีกรรมการสร้างเรือมีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ต่างๆที่บ่งบอกถึงความเชื่อในการเดินทางสู่ชีวิตหลังความตาย ฟาโรห์และนักบวชทำการสวดมนต์บูชาเทพเจ้าเพื่อขอความคุ้มครองให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อเรือถูกสร้างเสร็จฟาโรห์คูฟูและช่างฝีมือของเขาเชื่อว่าเรือลำนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำวิญญาณของเขาเดินทางสู่โลกหลังความตาย การสร้างเรือไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ทางศาสนาแต่ยังแสดงถึงความสำคัญของเรือในพิธีศพอียิปต์โบราณ เรือจะถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานข้างพีระมิดเพื่อรอเวลาที่ฟาโรห์จะเริ่มการเดินทางอันยาวนานสู่ชีวิตนิรันดร์ เมื่อพิธีศพของฟาโรห์คูฟูใกล้จะเสร็จสิ้นเรือถูกนำมาฝังไว้ข้างพีระมิดอย่างเงียบสงบภายในห้องลับใต้ดินที่ถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา การฝังเรือไม่ใช่แค่การเก็บรักษาแต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางของฟาโรห์ในโลกแห่งวิญญาณ ห้องลับที่เก็บเรือนี้สะท้อนถึงความเชื่อของชาวอียิปต์ว่าฟาโรห์จะได้ใช้เรือเมื่อวิญญาณของเขาออกเดินทางผ่านแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สู่ดินแดนแห่งสวรรค์ การฝังเรือจึงเป็นสัญลักษณ์ของการปิดฉากชีวิตบนโลกและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกนิรันดร์ หลังจากฟาโรห์คูฟูสิ้นพระชนม์วิญญาณของพระองค์จะต้องผ่านการเดินทางที่ยาวนานในโลกหลังความตาย วิญญาณจะต้องข้ามผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายวิญญาณของฟาโรห์ต้องการเรือที่แข็งแกร่งและศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำพาผ่านแม่น้ำนี้ได้อย่างปลอดภัย ความเชื่อเรื่องการเดินทางในโลกหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณทำให้การสร้างเรือเป็นส่วนสำคัญของการเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตาย ในความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณวิญญาณของฟาโรห์ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายระหว่างการเดินทางผ่านโลกแห่งวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นอสูรกายแม่น้ำแห่งวิญญาณหรือดินแดนที่เต็มไปด้วยความมืดมิดเรือศักดิ์สิทธิ์จะเป็นพาหนะที่ช่วยนำวิญญาณของฟาโรห์ให้ข้ามพ้นอุปสรรคเหล่านี้ โดยสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่บนเรือจะคุ้มครองวิญญาณและการสวดมนต์ของนักบวชผู้ศรัทธายิ่งจะช่วยเสริมพลังในการป้องกัน เมื่อวิญญาณของฟาโรห์เดินทางมาถึงดินแดนแห่งวิญญาณเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินของเทพเจ้าโอซิริสเทพเจ้าแห่งความตายที่เป็นผู้ตัดสินความดีและความชั่วของวิญญาณ ฟาโรห์จะต้องผ่านการชั่งน้ำหนักของหัวใจซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สำคัญในโลกหลังความตาย หากวิญญาณของฟาโรห์ถูกตัดสินว่ามีความบริสุทธิ์เขาจะได้รับการอนุญาตให้เดินทางต่อไปสู่ชีวิตนิรันดร์ในดินแดนแห่งเทพเจ้า หลังจากผ่านการตัดสินวิญญาณของฟาโรห์จะได้พบกับเทพเจ้าราเทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้ที่จะนำวิญญาณไปสู่ดวงดาวฟาโรห์คูฟูเชื่อว่าดวงดาวเป็นที่พักพิงของวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่การเดินทางกับเทพเจ้าราถือเป็นการเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ฟาโรห์จะได้พักผ่อนในดินแดนแห่งแสงสว่างและร่วมเดินทางกับเทพเจ้าราทุกวันโดยจะกลับมาเกิดใหม่ในทุกเช้าตามการโคจรของดวงอาทิตย์ เมื่อวิญญาณของฟาโรห์คูฟูได้เดินทางมาถึงจุดหมายสุดท้ายเขาจะได้รับการสถาปนาเป็นเทพเจ้าและได้พำนักอยู่ในดินแดนแห่งนิรันดร์ วิญญาณของฟาโรห์จะไม่ต้องผ่านความทุกข์หรือความเจ็บปวดอีกต่อไป ฟาโรห์จะได้อยู่รวมกับเหล่าเทพเจ้าในสวรรค์อันยิ่งใหญ่และได้รับการบูชาจากมนุษย์ผู้ยังคงอยู่บนโลก การเดินทางผ่านชีวิตหลังความตายของฟาโรห์คูฟูจึงเป็นการแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของฟาโรห์ในอียิปต์โบราณ เรือแห่งฟาโรห์คูฟูไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือธรรมดาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้งานทางกายภาพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์การออกแบบที่ประณีตและซับซ้อนของเรือทำให้นักโบราณคดีสงสัยถึงกระบวนการสร้างที่ใช้เทคนิคเฉพาะในสมัยอียิปต์โบราณ ด้วยความประณีตของการเชื่อมชิ้นส่วนไม้โดยไม่ใช้โลหะเป็นสิ่งที่ทำให้นักวิจัยสงสัยว่าช่างฝีมือในยุคนั้นมีทักษะและเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเพียงใด การสร้างเรือไม่ใช่แค่กระบวนการทางเทคนิคแต่ยังเกี่ยวข้องกับความเชื่อและพิธีกรรมที่ผสมผสานเข้ากับงานฝีมืออย่างแนบเนียน ระหว่างการประกอบเรือนักโบราณคดีได้ค้นพบลายสลักขนาดเล็กบนชิ้นส่วนไม้บางชิ้นซึ่งลายสลักเหล่านี้อาจเป็นคำสวดหรือสัญลักษณ์ทางศาสนาที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเดินทางในชีวิตหลังความตาย การถอดรหัสลายสลักนี้ต้องอาศัยความรู้ทางด้านอักษรภาพของชาวอียิปต์โบราณนักโบราณคดีบางคนเชื่อว่าสัญลักษณ์เหล่านี้อาจเป็นคำแนะนำสำหรับวิญญาณของฟาโรห์ในการเดินทางผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณ ลายสลักยังบอกถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าและเทพเจ้าโอซิริสซึ่งทำหน้าที่คุ้มครองวิญญาณในโลกหลังความตาย แม้ว่าเรือฟาโรห์คูฟูจะถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตแต่นักโบราณคดียังคงถกเถียงกันว่าเรือลำนี้เคยถูกใช้งานจริงในแม่น้ำหรือไม่ หรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมเท่านั้น การศึกษาร่องรอยบนเรือพบว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนที่บ่งบอกว่าเรือลำนี้เคยถูกใช้งานในน้ำ อย่างไรก็ตามความเชื่อทางศาสนาของชาวอียิปต์โบราณทำให้นักวิจัยหลายคนเชื่อว่าเรือลำนี้มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์และอาจไม่ได้ถูกใช้เพื่อการเดินทางจริงๆแต่เป็นสื่อกลางในการนำวิญญาณผ่านพิธีกรรมสู่ชีวิตนิรันดร์ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรือฟาโรห์คูฟูคือการเชื่อมโยงระหว่างเรือกับดวงดาว ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าดวงดาวเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าและวิญญาณผู้สูงส่งการออกแบบพีระมิดและการฝังเรือใกล้พีระมิดอาจถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับการเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้า การที่เรือถูกฝังใกล้กับพีระมิดคูฟูจึงอาจเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางของวิญญาณฟาโรห์จากโลกมนุษย์ไปยังโลกแห่งดวงดาวที่เป็นดินแดนของเทพเจ้า แม้ว่าจะมีการค้นพบและการวิจัยมากมายเกี่ยวกับเรือของฟาโรห์คูฟูแต่ก็ยังมีคำถามที่ยังคงไม่ได้รับคำตอบ เช่นทำไมเรือลำนี้ถึงถูกเก็บรักษาไว้ในสุสานโดยการถอดเป็นชิ้นส่วน การค้นพบครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาเกี่ยวกับเรือลึกลับของฟาโรห์คูฟู นักโบราณคดียังคงค้นหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทของเรือลำนี้ในพิธีกรรมทางศาสนา และความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณปริศนาที่ล้อมรอบเรือลำนี้ยังคงรอการไขความกระจ่างและอาจนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญยิ่งกว่าในอนาคต หลังจากที่เรือของฟาโรห์คูฟูถูกฝังไว้ใกล้พีระมิดความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณเกี่ยวกับโลกนี้ว่าเป็นเพียงทางผ่านสู่ชีวิตหลังความตายก็ยิ่งปรากฏชัด การเดินทางที่แท้จริงเริ่มต้นเมื่อฟาโรห์ล่วงลับไป โดยจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆการสร้างเรือและการเตรียมพิธีกรรมทางศาสนาเป็นขั้นตอนสำคัญในการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่ชีวิตนิรันดร์ ชีวิตบนโลกเป็นเพียงชั่วคราวแต่ชีวิตหลังความตายคือความเป็นนิรันดร์ วิญญาณของฟาโรห์จะต้องล่องผ่านแม่น้ำแห่งวิญญาณเพื่อไปยังดินแดนของเทพเจ้าความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณว่าแม่น้ำไนล์เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณทำให้การสร้างเรือมีความสำคัญมาก ฟาโรห์จะต้องใช้เรือลำนี้ในการข้ามพ้นอุปสรรคและภัยอันตรายที่รออยู่ในโลกหลังความตาย การเดินทางนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ต้องได้รับการคุ้มครองและนำทางโดยเทพเจ้า เมื่อวิญญาณของฟาโรห์มาถึงจุดตัดสินเขาจะต้องผ่านการตัดสินใจจากเทพเจ้าโอซิริสผู้ที่ถืออำนาจในการตัดสินชะตากรรมของวิญญาณ ชาวอียิปต์เชื่อว่าโอซิริสจะชั่งน้ำหนักหัวใจของฟาโรห์กับขนนกแห่งความจริง หากฟาโรห์มีจิตใจที่บริสุทธิ์และเป็นธรรมวิญญาณของเขาจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ดินแดนแห่งนิรันดร์ แต่หากไม่ผ่านการตัดสินวิญญาณจะถูกลงโทษและไม่สามารถเข้าสู่ชีวิตหลังความตายได้ หลังจากการตัดสินจากโอซิริสฟาโรห์จะได้รับการยอมรับจากเทพเจ้าราเทพเจ้าดวงอาทิตย์ผู้พาวิญญาณของฟาโรห์ผ่านดินแดนแห่งความตายไปยังดินแดนของชีวิตนิรันดร์ การรวมตัวกับเทพเจ้าราเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นนิรันดร์และการสถาปนาตำแหน่งเทพของฟาโรห์ในดินแดนแห่งเทพเจ้า ฟาโรห์จะได้อยู่รวมกับเทพเจ้าและเดินทางไปพร้อมกับเทพเจ้าดวงอาทิตย์ในวงจรของดวงดาวทุกวัน เมื่อฟาโรห์คูฟูได้ผ่านการเดินทางสู่ชีวิตนิรันดร์วิญญาณของเขาก็จะได้รับการเคารพและบูชาจากมนุษย์บนโลกตลอดไป สุสานและพีระมิดของเขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและศรัทธาของประชาชน การเดินทางของฟาโรห์ในโลกหลังความตายเป็นการแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่ยังคงมีอิทธิพลต่อความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอียิปต์และมนุษย์รุ่นต่อๆมา เรือไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทางในโลกหลังความตายแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอมตะและการกลับคืนของวิญญาณฟาโรห์สู่ดวงดาว ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณพิธีกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวกับเรือเป็นการสวดมนต์และบูชาเทพเจ้าเพื่อปกป้องวิญญาณของฟาโรห์ระหว่างการเดินทางผ่านดินแดนแห่งความตาย ชาวอียิปต์เชื่อว่าฟาโรห์จะสามารถกลับมาเกิดใหม่พร้อมกับดวงอาทิตย์ในทุกๆเช้าการบูชาเรือในพิธีศพจึงเป็นการยืนยันถึงการฟื้นคืนชีวิตหลังความตายของฟาโรห์ เรือของฟาโรห์คูฟูถูกประดับประดาด้วยลวดลายและสัญลักษณ์ที่มีความหมายเชิงศาสนา นักโบราณคดีพบลายสลักที่บอกเล่าถึงตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับการเดินทางในโลกหลังความตายลายสลักเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นศิลปะโบราณ แต่ยังเป็นการบันทึกความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณที่เชื่อมโยงกับชีวิตหลังความตายและการบูชาเทพเจ้า ลวดลายของเรือสะท้อนถึงความเชื่อในพิธีกรรมการขอพรและการสถาปนาความเป็นอมตะของฟาโรห์ ในปีค.ศ. 1987 นักโบราณคดีที่ทำการสำรวจบริเวณใกล้พีระมิดคูฟูได้ค้นพบหลักฐานใหม่ที่ชี้ว่าอาจมีเรือลำที่สองซ่อนอยู่ในดิน ท่ามกลางความตื่นเต้นพวกเขาได้เริ่มขุดค้นเพิ่มเติมและในที่สุดก็พบโครงสร้างหินที่ถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนาภายในนั้นพบกล่องไม้ที่ถอดเป็นชิ้นๆเช่นเดียวกับการค้นพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1954 การค้นพบเรือลำที่สองนี้เป็นการยืนยันว่าเรือไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงลำเดียวแต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อมีการศึกษาเรือลำที่สองนักโบราณคดีพบว่าแม้จะมีความคล้ายคลึงกันในโครงสร้างแต่ก็มีรายละเอียดบางประการที่แตกต่างไปจากเรือลำแรก ความแตกต่างเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของการใช้งานที่แตกต่างกัน หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมเฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งของฟาโรห์ การค้นพบครั้งใหม่นี้ทำให้มีการศึกษาและวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทและความหมายของเรือที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตาย นักโบราณคดีได้เริ่มทำการประกอบเรือลำที่สองอย่างละเอียด ทุกชิ้นส่วนของเรือถูกประกอบขึ้นใหม่ด้วยความพิถีพิถันโดยอ้างอิงจากเทคนิคและการออกแบบของเรือในสมัยอียิปต์โบราณ การประกอบเรือลำนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจเทคโนโลยีการสร้างเรือในยุคนั้นแต่ยังเผยให้เห็นความเชื่อและพิธีกรรมที่ถูกฝังอยู่ในเรือลำนี้ มีการสันนิษฐานว่าเรือลำที่สองอาจถูกใช้ในพิธีศพของฟาโรห์คูฟูเช่นเดียวกับเรือลำแรก การที่มีเรือสองลำถูกฝังไว้ใกล้พีระมิดอาจแสดงถึงพิธีกรรมทางศาสนาที่ซับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับการเดินทางที่ยาวนานของฟาโรห์ผ่านทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ความสำคัญของการใช้เรือในพิธีศพชี้ให้เห็นถึงความเชื่อในชีวิตหลังความตายและความศรัทธาต่อเทพเจ้าผู้คุ้มครองวิญญาณของฟาโรห์ หลังจากการค้นพบเรือลำแรกและลำที่สองนักโบราณคดีได้พยายามศึกษาและถอดรหัสสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนชิ้นส่วนต่างๆของเรือสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นงานศิลปะโบราณแต่ยังเป็นข้อความที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของฟาโรห์และการเดินทางในชีวิตหลังความตาย บางสัญลักษณ์เป็นการบูชาเทพเจ้าราและเทพโอซิริสโดยนักโบราณคดีเชื่อว่าสัญลักษณ์เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นคำอธิษฐานและคำขอพรเพื่อให้ฟาโรห์เดินทางผ่านดินแดนแห่งวิญญาณได้อย่างปลอดภัย บนเรือยังปรากฏลวดลายของสัตว์และพืชที่มีความหมายเชิงศาสนาเช่นรูปปั้นของดอกบัวและงูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีวิตและการป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย งูถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้องฟาโรห์และช่วยนำพาวิญญาณข้ามผ่านอันตรายในดินแดนแห่งวิญญาณ ในขณะที่ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ลวดลายเหล่านี้มีความสำคัญในการบ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลกหนึ่ง แม้จะมีการศึกษาสัญลักษณ์บนเรืออย่างกว้างขวาง แต่ก็ยังมีสัญลักษณ์บางส่วนที่ยังคงเป็นปริศนา นักวิจัยยังไม่สามารถถอดรหัสได้อย่างชัดเจนถึงความหมายทั้งหมดของลวดลายเหล่านี้มีความเป็นไปได้ว่าสัญลักษณ์บางอย่างเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเฉพาะเจาะจงหรือเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของฟาโรห์คูฟู นักโบราณคดียังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาคำตอบและเชื่อว่าความหมายเชิงสัญลักษณ์เหล่านี้ อาจช่วยเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและพิธีกรรมของชาวอียิปต์โบราณ การค้นพบเรือแห่งฟาโรห์คูฟูเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญในวงการโบราณคดี การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมและพิธีกรรมของชาวอียิปต์โบราณแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่การศึกษาชีวิตหลังความตายของฟาโรห์ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรือแห่งฟาโรห์คูฟูเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ไม่รู้จบของวิญญาณและการค้นพบนี้ช่วยยืนยันถึงความเชื่อในชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์ เรือแห่งฟาโรห์คูฟูได้รับการอนุรักษ์อย่างพิถีพิถันและถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ที่กิซ่านักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์สามารถมาชมเรือที่ถูกประกอบขึ้นใหม่และเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของเรือแห่งฟาโรห์คูฟู การจัดแสดงเรือไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงงานฝีมือที่ยิ่งใหญ่ของชาวอียิปต์โบราณแต่ยังเป็นการแสดงถึงความสำคัญของการศึกษาและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ การค้นพบเรือของฟาโรห์คูฟูยังมีผลต่อการฟื้นฟูพิธีกรรมและความเชื่อโบราณในสมัยปัจจุบันการศึกษาพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายและความศักดิ์สิทธิ์ของฟาโรห์เป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันสามารถเข้าใจความหมายของความเป็นนิรันดร์และการเดินทางของจิตวิญญาณได้มากขึ้น พิธีกรรมที่เคยใช้ในสมัยโบราณยังคงมีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและความเชื่อของผู้คนในปัจจุบันที่ต้องการความมั่นคงทางจิตวิญญาณ การค้นพบเรือของฟาโรห์คูฟูไม่เพียงแค่เผยให้เห็นเรื่องราวของอารยธรรมอียิปต์โบราณเท่านั้นแต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่ถูกส่งต่อให้กับโลก การค้นพบนี้เปิดโอกาสให้เราเข้าใจถึงความเชื่อและศรัทธาในชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณ ฟาโรห์คูฟูและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหลังความตายยังคงมีอิทธิพลต่อความคิดและการศึกษาของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน เรือของฟาโรห์เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดและแสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันเลือนหายในประวัติศาสตร์